สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่อง Naraart ทาง YouTube วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการวาดภาพคนเหมือนเป็นภาพของผู้หญิง ก็อันดับแรกคือการร่างโครงหน้าครับนี่คือวงกลมคือการ ร่างหัวกะโหลกระหว่าง ปลายจมูกไปจนถึงกะโหลกบนศีรษะครับ อันดับที่2ก็คือเส้นตรง ระหว่างกลางจมูกพอดี ใบหน้าเอียงเล็กน้อยแล้วก็ดึงเส้นให้มีความเอียงตามใบหน้าครับเส้นตรงลงมาแล้วก็ วัดสัดส่วนคางจมูกตา หัวคิ้วจนถึงตีนผมข้างบน และก็ปลายหัวกะโหลกก็จะมีอยู่4ช่อง อันนี้ร่างใบหูให้คร่าวๆรู้ว่าแต่รูปนี้ไม่มีใบหูนะครับก็ ปลายของ ปลายคิ้วกับ ปลายจมูกก็จะเท่ากับช่วงหูที่ยาวลงมาพอดีอันนี้ตา1 2 3ก็คือช่วงลูกตาก็จะเท่ากับช่วง ห่างของจมูกที่กั้นลูกตาครับเป็น1 2 3พอดี ช่วงปลายหัวตาก็จะสุดลงมาตรง ปีกจมูกพอดีครับเส้นที่ดึงลงมาครับ ก็อันนี้ก็จะเขียนลูกตาดำลูกตาดำ ก็จะวาดปากปากก็จะอยู่ช่วงกลางของ ช่องล่างครับกลางพอดี แต่คนไม่รู้บางทีคนก็ช่วงปากมันสูงมั่งสั้นมั่งเราก็วัดเอาตามความรู้สึก ที่คนจริงอะครับ อันนี้ก็จะดึง ริมฝีปากจนถึง ลูกตาดำข้างในก็จะเส้น ลูกตาดำข้างบนนะครับก็จะเส้นก็จะลงมาถึงริมฝีปากพอดี อันนี้เป็นสัดส่วนคร่าวๆครับ การร่างภาพอยู่ที่คนมีความเอียงหน้าเอียงเส้นก็จะเปลี่ยนไปตามใบหน้าที่ เอียงนะครับสำหรับ หน้าตรงก็จะร่างอย่างนี้ เอาไว้รูปที่ร่างหน้าเอียงหน้าอะไรเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะมาแนะนำมาสอนวิธีการร่างครับอันนี้เป็นภาพหน้าตรงเอียงเล็กน้อย ก็ปลายคาง ก็ ร่าง ก็คือใบหน้าของคนร่างตอนแรกมันก็จะไม่เหมือนมากนะครับ ก็ไปปรับเอาตอนที่เราลงมือวาดลงเป็นสีน้ำมัน อันนี้ก็ร่างแบบคร่าวๆ ก็ใส่น้ำหนักไปให้รู้ว่าภาพมีน้ำหนัก เส้นที่ร่างนี่ก็ ไม่เส้นไม่เท่ากันหมด เป็นมีน้ำหนักอ่อนเข้มเหมือนกับการลงภาพนะครับ ฝึก drawing ไปในตัว ครับ ก็จะร่างคร่าวๆให้เห็นว่า การร่างเส้นให้มีความ ชัดเจนก็ง่ายต่อการเขียนร่างให้ใกล้เคียงไว้ที่สุดเวลาไปเขียนลงสีน้ำมันจริงๆก็จะ ไม่ต้องไปปรับให้มากนะครับก็คือร่างให้มีความแน่นอนไว้ก่อน ก็ไม่ได้เหมือน 100% แต่ก็เอาให้ใกล้เคียงที่สุดเวลาเราไปลงสีจริงเราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยกับ การ ที่จะมาปรับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ร่างมีความเข้มมีความอ่อน ก็ อันดับต่อไปก็คือการลงสีครับ การลงสีก็คือ วาง น้ำหนักสีให้เข้มคือสีดำ สีดำจำเป็นต้องใช้นะครับในการเขียนสีน้ำมันไม่ใช่ว่าเอาสีน้ำเงินมาผสมกับ สีแดงเป็นสีดำมันก็ไม่ได้อารมณ์เหมือนสีดำเพราะว่าสีดำนี่มันเป็นอารมณ์ของเป็นคาร์บอนเป็นสีถ่านนะครับมันมีความแห้ง ก็คือ เวลาเขียนลงไปก็จะสีก็จะมีความ กลมกล่อมถ้าเราไม่ใช้สีดำสีดำก็ทำมาเพื่อให้ใช้แต่บางคนบอกว่าไม่ต้องใช้สีดำแต่ผมว่ามันมีความจำเป็นนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ใส่น้ำหนักเข้มไปก่อนเวลาเขียนภาพเหมือนก็ จากไล่จากเข้มถึงอ่อนนะครับก็จะมีสีเขียว ช่วงที่ ตีนผมช่วงที่อยู่ คางข้างแก้มก็จะมีสีเขียวเป็นเขียวซับกรีน ก็สีเขียวจะทำให้ภาพมีความชุ่มฉ่ำ สีจะไม่แห้งนะครับ ก็ไล่น้ำหนักมาเป็น step step ผมเคยบอกแล้วว่าการ ผมเขียนภาพนี่ผมจะไม่ได้ไล่สีแต่ว่าผมวางสีนะครับวางตำแหน่งของสีไว้ก่อน สีชมพูควรอยู่ตรงไหน สีน้ำตาลเข้มอยู่ตรงไหนสีน้ำตาลอ่อนอยู่ตรงไหนก็วางน้ำหนักแล้วค่อยมาเกลี่ยทีหลัง อันนี้ก็คือจัดแสงจัดเงาให้ครบในการรองพื้น การรองพื้นถ้าเรารองพื้นดี รองให้ใกล้เคียงที่สุดเวลาเรามาเก็บรายละเอียดเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเวลาทำก็ใจเย็นในการสังเกตในการที่จะวางสีตำแหน่งให้ชัดเจน การเขียนภาพนี่เขียน อยากให้เร็วก็คือต้องเขียนเหมือนเขียนให้ช้าแต่ว่า ช้าหมายถึงว่าช้าในการคิดในการวางสีให้มันเป็น step step ไปครับถ้าเราไปใจร้อน รีบวางสีตรงนู้นตรงนี้ตำแหน่งสีผิดบางที ทำให้งานเราช้าลงครับเพราะว่าเราต้องมาปรับอีกทีหนึ่งแต่ถ้า เราวางน้ำหนักสีแม่น เราก็จะ ควบคุม สีของใบหน้าและ ความเป็นเนื้อเป็นอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าเราวางสีสเปะสปะ เหมือนมวยครับมวยถ้าสมมุติว่า ฝึกมาไม่ดีหรือว่ามีพื้นฐานในการชกมวยไม่ได้เรียนรู้มาก่อนก็จะยากเหมือนการเขียนรูปนี่ครับ ถ้าเราฝึกมาดีเวลามาต่อยเหมือนมวยถ้าเรามาต่อย ฝึกมาดีมาต่อยเราก็ไม่สเปะสปะขว้างหมัดไปทั่วมันก็ไม่ถูกคู่ต่อสู้ก็เหมือนการวาดภาพเนี่ยครับถ้าเราฝึกมาดีเราวางตำแหน่งสีดีก็เหมือนการต่อยมวยที่แม่นยำครับ อันนี้ก็จะลง background นี่ก็ผมก็จะลงสีเข้มก่อนเป็นสีดำน้ำเงินแล้วก็มีน้ำตาลมีเขียว viridian ที่มีความฉ่ำ ก็จะ ลงดำไปก่อนมันง่ายต่อการที่เราจะมา ทับแสงขึ้นมาครับ มันง่ายต่อการควบคุมถ้าเรา ลงสีดำ background คลุมไว้ก่อน ผมก็เวลาเขียนหน้าเสร็จเนี่ยผมก็จะลงพวกผมพวก background ขึ้นมาก่อนเลยเพราะว่าพวกเสื้อผ้าก็จะคลุมได้ง่ายขึ้น ครับผม อันนี้ก็จะมาลงเสื้อผู้หญิงคนนี้ก็เสื้อในก็เป็นสีดำ เป็นสีดำส่วนมือที่โผล่มาผมว่ามันดูขัดๆนะครับมันดูเหมือนโผล่มาโดยไม่มีที่มาที่ไปผมก็ตัดมือออก ไม่ใส่มือแต่ถ้าเห็นแขนยาวอะไรกว่านี้ก็คงต้องมีมือนะครับแต่ว่า ภาพนี้มันมีมือตัดสั้นก็เลยเอามือออกไป ตอนนี้ก็จะมาลงเสื้ออันนี้เป็นเสื้อขนสัตว์นะครับ เป็นเสื้อเป็นปกที่เป็นขนสัตว์ ก็จะมีความนุ่มนวลเวลาเขียน พวกขนสัตว์ตอนเก็บรายละเอียดนะครับก็ใส่น้ำหนักเข้มไปก่อน เหมือนใบหน้านี่แหละครับพวกเสื้อผ้าพวกอะไรเราก็ เขียนให้มีความเข้มขึ้นมาก่อนแล้วก็มาแตะสี เนี่ยครับ ระวางสีให้เรียบร้อยจนหมดทั้งรูป ทั้งหน้าทั้งเสื้อทั้ง ก็คือวางน้ำหนักให้มีความเข้มไว้ก่อน เวลาเก็บรายละเอียดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ พวกเสื้อพวกอะไรก็มีพวกสีเขียวคลุมๆอยู่นะครับสีของ background ก็ดึงมาคลุมอยู่ไม่ใช่ว่าเห็นน้ำตาลอย่างนี้ก็จะเป็น สีน้ำตาลเลย เนี่ยพอ เกลี่ยการเกลี่ยภาพก็ พอวางสีเสร็จแล้วก็มาเกลี่ย แต่เกลี่ยนี้ไม่ใช่ว่าวางเสร็จก็จะมาเกลี่ยเลยก็ทิ้งไว้สักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงค่อยมาเกลี่ยสีมันถึงจะเข้ากันได้ดีครับแต่ถ้าเรามาเกลี่ยเลยสีอาจจะ ละเลงไปทั่ว คือรอให้สีหมาดนะครับช่วงจังหวะสีหมาดก็ประมาณ1ชั่วโมงก็มาปัดอย่างเงี้ยครับ ปัด พวกขอบผมที่เชื่อมกับ หัวกะโหลกเราก็เกลี่ยให้มันดูแบบซอฟต์ให้นุ่มนวลตอนนี้ที่ผมถ่ายนี้ใบหน้า การตั้งมุมกล้องมันไม่ตรงก็คือเหมือนว่าต้นแบบนี้หน้าเขาจะยาวๆแต่ว่าผม ตั้งเอียงๆแล้วก็ไม่ตรงเวลาฉายไปอย่างนี้ก็เหมือนหน้าอ้วนแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ก็คือเป็นมุมกล้องครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเพราะว่าการวางสีการ ที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดก็จะยังไม่เหมือนก็คร่าวๆแต่บางรูปเขียนขึ้นมาก็แทบจะเหมือนเลยนะครับมันแล้วแต่ การเขียนภาพก็คือการแก้ปัญหาไปในตัว ปัญหามันเหมือนกับการต่อยมวยนี่แหละครับการต่อยมวยก็คู่ต่อสู้มายังไง เราก็หาวิธีการ แก้ลำเขาเรียกแก้ลำก็เหมือนการเขียนภาพนี่ครับต้นแบบมายังไง ก็บางทีเราก็อาจจะลงพลาดลงผิดไปแต่ว่า ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ก็คือแก้ปัญหาไปในตัวการเขียนภาพไม่ใช่ว่า คาดว่าต้องเหมือนออกมาแล้วตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันต้องแก้ปัญหา เขียนไปด้วยแก้ปัญหาไปด้วยบางภาพมันก็ไม่ต้องมาแก้ปัญหาเพราะว่ามันอาจจะ สดเราพักผ่อนมาเต็มที่ก็อาจจะแม่นมากแต่บางวันก็ไม่แม่นนะครับ อันนี้คือการมาเก็บรายละเอียด อันนี้ผมทิ้งไว้ข้ามวันแล้วนะครับเนี่ย อันนี้ตอนมาเขียนตอนนี้ก็คือมาเก็บรายละเอียด ของแสงเงาของใบหน้าสังเกตว่าความเหมือนก็จะเริ่ม มาแล้วนะครับ ภาพบางภาพนี่บางคนที่เขียนออกมาเหมือนเหมือน แต่เวลาช่วงจะมาเก็บรายละเอียดกลับเป็นเพี้ยนได้นะครับ มันอยู่ที่บางทีการขึ้นรูป มันก็ไม่แน่เสมอไปว่าเวลาเราขึ้นรูปนี่มันเหมือนแต่ว่าเวลามาเก็บรายละเอียดแล้วจะเหมือน ก็ส่วนมากผมเขียนขึ้นภาพก็ไม่ค่อยเหมือนหรอกครับแต่ว่ามาเก็บรายละเอียดความเหมือนก็จะมา คือการแก้ปัญหาไปในตัวครับเนี่ยก็จะมีพวกแก้มก็จะมีพวกสีชมพูนะครับ ปากนี่ก็จะใช้สีที่มันดูหวานขึ้นใบหน้าก็จะใช้พวก สีชมพูเข้ามาช่วยเพราะว่าจะทำให้หน้ามีความหวาน เสื้อกันหนาวเสื้อของต่างประเทศก็จะมีขนอย่างเงี้ยครับ เสื้อคลุม ก็จะวางพอวางสีเสร็จผมก็จะมาอย่างเงี้ยครับใช้พู่กันที่ซื้อมาใหม่นี่ครับที่เป็นพู่กันปลายตัดเนี่ย มาเขียนพวกขนก็ใช้ได้ดีเลยครับ พวกขนนี่ก็สามารถลาก บังคับเส้นที่มันใหญ่แล้วก็ปลายเล็ก เนี่ยครับพอเก็บ ภาพนี่เขียนยังไงก็ได้เขียนออกมาไม่ให้ดูแข็งนะครับ คือเขียนยังไงให้มีความ smooth รูปภาพนี่ถ้าเขียนความแข็งนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับการเขียนภาพเนี่ย เขียนออกมาแข็งมันจะดูรู้ว่าการเขียนภาพนี่ มันแข็ง อันนี้ก็จะมาเกลี่ยพวกผม เก็บรายละเอียดพวกเส้นผมแล้วก็เกลี่ยให้ซอฟต์ สังเกตว่าช่วง ตรงกลางจมูกกับคิ้วก็จะมีพวกสีเขียวเคลือบๆอยู่นะ เนี่ยครับสีเขียวอันนี้เป็นการขั้นตอนเก็บดวงตา ใต้ตา การวาดตานี่วาดยังไงให้มันดูแล้วกรอกกลิ้งได้มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ในตา ก็คือมีพวกสีฟ้าสีอะไรผสมอยู่ในลูกตาขาวครับ ลูกตาขาวก็จะมีพวกสีเทาสีฟ้าสีชมพูอะไรอยู่ในนั้นนะครับ ช่วงหัวตาก็จะมีพวกสีแดงที่เป็นเลือด สีชมพูครับที่เป็นเลือดอยู่ มันก็จะทำให้ ตามีชีวิตไม่แห้งมีเลือดมีอะไรอยู่ในดวงตาครับ ก็จะแตะสีขาวขึ้นมา นี่ก็แตะแสงตรงปลายหัวตา อันนี้ก็ผมก็จะมาแตะแสงตรง ลูกตา เป็นแสง reflect แสง reflect คือแสงสะท้อนกลับครับ ก็จะใช้สีขาวผสมสีฟ้า เซลูลีนนะครับ ผสมสีฟ้าเซลูลีนแล้วก็จะมาแตะ ถ้าใช้สีขาวเลยมันก็จะแห้งมันก็จะไม่มีความฉ่ำ ผมก็ผสมสีฟ้าอ่อนๆเรื่อยๆครับมาแตะ สังเกตว่าใบหน้าของผู้หญิงนี่เราไม่ต้องไปเน้นพวกกล้ามเนื้ออะไรมากมายนะครับเน้นที่ว่า ให้เน้นพวกตาพวกจมูก พวกริมฝีปาก ก็คือไม่ต้องไปปั้นหน้ามากผู้หญิงนี่ก็คือทำยังไงเกลี่ยให้นุ่ม เกลี่ยให้นุ่มแล้วก็เขียนออกมาให้ดูหวานนะครับ ส่วนมากคนก็จะชอบให้ตัวเองดูดีดูหวานดูไม่ดุนะครับ ผมก็พยายามเขียนให้ดูแบบมีความหวานดวงทั้งดวงตาทั้ง อะไรก็จะมีความฉ่ำหวานขึ้นมาครับ มันก็จะมีขนตาอยู่ นิดๆขนตาไม่ได้ชัดเจนมากครับถ้าเราไปเน้นขนตามากบางทีก็อาจจะเป็นการ์ตูนนะครับภาพเขียนเนี่ย บางทีอยู่ที่แสงเงาที่มา สังเกตที่คิ้วครับคิ้วเขาก็จะมีความโก่ง คิ้วนี่เขาจะไม่ได้เขียนนะครับคิ้วเหมือนว่าคิ้วธรรมชาติไม่ได้เขียนไม่ได้ใช้สีที่เขียนเข้มมากก็จะมี ขนคิ้วอยู่ เขียนเป็นเรื่อยๆครับเป็นขนคิ้วแซมๆคิ้วไม่ได้แบบเขียนเข้มมากแต่ลูกตานี่ก็จะมีความเข้มชัดเจนเพราะว่ามีการเขียน ใช้พู่กันที่สำหรับแต่งหน้าเขียนตาอยู่นะครับ ตอนแรกเขียนตาก็เหมือนดูเขๆนะครับแต่พอเก็บรายละเอียดจริงๆเราก็ มาเช็คอีกทีว่าลูกตาบางทีตอนที่เราวางสีครับวางตำแหน่งก็อาจจะวางเพี้ยนแต่ขั้นตอนสุดท้ายที่เรามาเก็บรายละเอียดเราต้องดูว่าตา balance กันไหม ก็ผมก็เช็คลูกตาให้ดูแล้ว balance กันมองมาตรงก็คือตานี่ก็ภาพเขียนที่ดีก็คือเวลาเราเดินไป ทางไหนอะลูก ตาเขาก็จะมองตามเราเราจะไปทางซ้าย รูปภาพก็จะมองตามนั่นแหละที่เราเขียนถูกต้องอะครับเขียนตา balance กันลูกตา balance กัน แต่ถ้าเรามองเหมือนตรงแล้วแต่ถ้าเราเดินไปข้างๆรูปภาพไม่มองตามก็แสดงว่าตาเขครับรูปภาพเราวาดตาเข อันนี้ก็ผมก็จะเช็คให้ดูแบบมองเราเขม็งเลยเพราะว่าตาผู้หญิงคนนี้ดูมีความ จิกมากดวงตาเขามีจิกมากเราก็ใช้สีที่มันดูแบบลูกตาขาวตาดำให้ดูแบบจิกครับ นี่ก็จะเป็นการเซ็นชื่อก็จบ ก็ เนี่ยครับก็ออกมาได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับภาพนี้ใช้เวลาเขียนประมาณ4วันนะครับ4วันภาพเนี้ย นี่ครับปากก็จะใช้พวกสีแดงเป็นสีแดง crimson ก็คล้ายๆกับกลีบกุหลาบสีของกุหลาบอะครับ ก็จะมีความหวานขึ้นมาถ้าเราใช้สีตัวนี้ครับ ส่วนขนหรือว่าหนังก็สื่อออกมาให้เห็น ขนที่มันฟูที่มันมีความแบบนุ่ม ขนสัตว์นะครับ ก็เขียนยังไงให้เป็นธรรมชาติที่สุดการเขียนภาพ นี่ก็คือตรงไหนที่ควรคมก็คม ตรงไหนที่ควรปัดให้เบลอก็ควรปัดให้เบลอเขาเรียกว่า movement เขียนยังไงให้ดู movement นะครับ อย่างปลายผมอะไรเนี่ยส่วนที่ควรจะปัดให้เบลอส่วนที่จะเน้นเส้น ก็คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับเราเขียนไปเราก็จะรู้ตรงไหนควรเน้นให้มีเส้นผมขึ้นมาตรงไหนที่ควรปล่อยให้ผมเบลอไป อย่างเงี้ยครับ ก็จะเขียนออกมาแล้วก็จะให้ดูมีชีวิต เนี่ยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบคุณมากครับ